เชื่อหรือไม่ครับว่าสโมสรดังอย่าง manchesterunited ห่างหายจากแชมป์ UCL มามากกว่า สิบหก ปีด้วยกัน โดยปีล่าสุดนะครับที่สโมสรอย่างปีศาจแดงคว้าแชมป์ UCL นั่นก็คือปี สองพันแปด ที่สามารถเอาชนะเชลซีในการดวลจุดโทษมาได้นั่นเองครับ และวันนี้ครับผมจะมาจัดทีมแมนยูชุดแชมป์ UCL จะเป็นยังไง ไปดู เอาละครับเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองของทีมปีศาจแดงในชุดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันแปด กันบ้างนะครับว่ามีใครบ้าง คนแรกครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะ อันนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ คือเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซา ซ้ายเป็นแพทริกเอฟว่าครับ ขวาเป็นเวสบราวน์นะครับ คู่เซนเตอร์เป็นริโอเฟอร์ดินานด์กัปตันทีม และเนมยาวิดิชนะครับ ขยับมาที่แดนกลาง สอง คนนะครับ ได้แก่ไมเคิลคาริกนะครับ เล่นคู่กันกับพอลสโคนะครับ มีริมเส้นฝั่งขวานะครับ อย่างโอเว่นฮากริดนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ และหน้าคู่ก็คือเวนรูนี่และคาร์ลอสเตเบสนั่นเองนะครับ มีตัวสำรองนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นโทมัสกูเชกนะครับผม มีจอห์นโอเชครับ มิคาเอลซิลแวก แอนเดอร์ซอง ไรอันกิก นานี่ และเฟชเชอร์นะครับ และอีกหนึ่งคนที่ไม่มีชื่อนะครับในทีมก็คือปาร์คจีซองนั่นเองนะครับ คือผู้ที่สามารถพาทีมเข้ามาถึงรอบนี้รอบชิงนั่นเองนะครับ โดยผู้จัดการทีมนั่นก็คือเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือทีมแมนยูชุดแชมป์ UCL ปี สองพันแปด ปีล่าสุดที่แมนยูได้แชมป์ UCL นั่นเองนะครับ และที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นยาบสตัมป์นะครับผมรอยคีนแบล็คแฮมเข้ามา เพราะว่านักเตะนะครับในชุด UCL สองพันแปด เนี่ยนะครับบางตัวบางผู้เล่นก็ไม่มีใน FC Mobile นั่นเองนะครับ ซึ่งยาบสตัมป์เนี่ยนะครับก็เป็นชุดแชมป์นะปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ รอยคีนเช่นกัน แล้วก็เบรคแฮมก็เช่นกันนั่นเองครับ และนี่คือหน้าตาของทีมที่เราจะนำเอาไปทำภารกิจในวันนี้นะครับ และวันนี้ครับผมจะนำเอาทีมนี้นะครับไปทำภารกิจจากการเปิดกล่องสุ่มปริศนาหนึ่งนัดด้วยกัน ถ้าผมทำไม่สำเร็จ ผมจะต้องสุ่มลบนักเตะจากทีมนี้หนึ่งคน ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปเลยฮะ และนี่คือกล่องสุ่มภารกิจปริศนาของเรานะครับ เช่นเคยครับ ผมจะทำการสลับกล่องกันเหมือนเดิมนะ อ่า จากนั้นนะครับเราจะทำเพียงหนึ่งภารกิจเราก็จะให้มันแรนดอมให้เองเลยนะ ไปครับ อ่าเป็นกล่องตรงกลางเลยนะครับมาดูกันว่ากล่องนี้จะเป็นภารกิจอะไรนะครับเปิดครับ ทำประตูนอกกรอบสิบแปดหลาเท่านั้นโอ้โห จัดไปไปดูกันว่าทีมแมนยูชุด UCL ชุดนี้จะสามารถทำภารกิจสำเร็จได้หรือไม่ ไปดูกันเลยครับ Let's go เอาละครับมาดูกันในนัดนี้นะครับผมภารกิจของเราก็คือการยิงนอกกรอบสิบแปดหลาเองนะครับมาดูกันว่า ทีมชุดนี้จะสามารถทำภารกิจสำเร็จได้หรือไม่ครับไปลุยกันเลยฮะ ลุยครับบุกอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่ฮะ เปิดไปด้านข้างครับ เข้ากลางมารอยคีน สวย เบรคแคมเบรคแคมทำไมยืนต่ำจังวะ ออสโค รอยคีนรอยคีน มาที่เดวิดเบคแฮมครับ เดวิดเบคแฮมไม่เจอบิซูมา ดักบอลเอาไว้ได้ครับ ต้องระวังเซิร์ฟซี่ โอเคครับยังสกัดไว้ได้ครับ เปิดขึ้นไปให้เวนรูนี่ เปิดมา โอเคครับรอยคีนรูนี่ได้ โรนลโดจะเปิดให้รอยคีนนะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโอเคโดกูเหรอนี่โดนชน โดนชนไม่ล่ะโดกู ใจเย็นครับ อุ้ยดีมาโก้ เข้าบอลได้เร็วมากเอาแล้วทางนู้นไม่มีคน เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้ว หมุนก่อนหมุนก่อนขอหมุนทีนึง พอสโคครับส่งให้คริสเตียโนโรนัลโด มาลูกนี้หักกลับก่อนครับใจเย็น พอสโคส่งมาครับเดฟ รอยคินนึกว่าเดวิดเบคแฮม รอยคิน มึง ซี ดี เอ็ม ไม่ใช่เหรอมึงขึ้นมาทำไมวะ เนโต้ครับ เนโต้ เซิร์ฟซี่ ต้องระวังครับโอเคครับ ต้องระวังอุ้ยผ่านมาได้เฉย เอาแล้วเนโต้ครับโอเคครับสกัดออกมา สกัดออกไปได้ครับ โดคูครับต้องระวังที่แดนกลาง ระวังครับ โอเค เป็นสี่สิบห้านาทีที่รุนระทึกมากนะครับมาดูกันเอ้า โดกูโดนใบเหลืองฮะ ย้อนหลังน่าจะไกลน่าดู <laughs> เอา มาลุยกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ ทำการเปลี่ยนตัวลงมาครับของคู่แข่งของเรานะเป็นโอเดกาดครับ ลงมาแทนบิซูมาบิสบาลากา โอ้ยเนโต้ เจ้าจะมาแข็งแกร่งอุ้ย โดนประกบโอ้โหแล้ว tackle มาได้ดี โอ้โห สวยครับคีนแล้วรูนี่ รูนี่ ปั่นนอกกรอบครับ เวนรูนั่นแฮะรูดุดแฮะอารูนี่แฮะถูกแล้วโอ้โห เวนรูนี่ครับ หลุดมาแบบนี้ปั่นนอกกรอบสิบแปดหลาครับนี่เลย นี่ฮะเกือบเข้าไปถึงข้างในนะทุกคน โอ้โห เฮ้ย โอ้โหสุกรโลกันของเราครับ ว่าไม่คือเรียกว่าไว้ลายจริงๆนะนี่คือดาวซันโว นะครับประจำทีม manchesterunited นะทุกคนนะ ดาวซันโวสูงสุดนะครับของ manchesterunited เลยนะตัวนี้นะ อุ้ยเกือบได้ครับ โดกุอย่านะ ระวังครับเออฟานเดอร์ซา ฟานเดอร์ซา โอ้ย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 วีดิสวีดิส ระวังครับเฮ้ยเฮ้ย ยังช่วยกันสกัดออกไปได้ครับและเป็นลูกเตะมุมครับเดี๋ยวขอรักษาสกอร์ให้ได้ทุกคนนะระวังเอ้ยนี่ฮะ ต้องระวังให้ดีครับ โอเคอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วลูกนี้ยังไงเอ้าล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำโอเค แล้วเหมือนเราจะได้อีกหรือเปล่าหมูรูนหมูรูนหมูรูนนาย นายคือ
Nope.
ฮีโร่หรือเปล่า อุ้ยโอ้โหเชสนี่ฮะ ยังปัดออกไปได้ครับเหลืออีกสิบนาทีเอ้าแล้วปาร์คจีซอง ปาร์คจีซอง เบรคแฮม เออพอสโคส่งมาที่คริสเตียโนโรนัลโดจะขอลองยิงไกลลูกนี้ ไม่ได้ครับ พีโดครับ คู่แข่งเปลี่ยนตัวนะทุกคน ลงก่อนครับตอนนี้ แรดฟอร์ดครับ มาคัส โอเคครับแล้วจบเกมครับ โอ้โห หมูรูนของเราครับพาทีมเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจารย์เอิร์ธอึดอาดกันเยอะๆด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอนเทนต์อะไรออกมาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ